ภาพอากาศย่ำแย่
มองไม่เห็นเลยเลย
นี่เราลงถึงพื้นแล้วจริงปะเนี่ย
ถึงพื้นเรียงเนี่ย
อย่าเพิ่งใจเย็นพี่
เฮ้ยถึงแล้วโอ้โหแล้วแบบไม่เห็นที่อะไรเลย
มันช่างสภาพอากาศครับพี่ครับ
เบส เฮ้ยแทนไปไหนแล้วเนี่ย รอวัน
แทน ผมมาแล้ว
ฮะ
โดดลงมา โดดลงมาเร็ว
อ๋อ โหมองแล้วไม่เห็นเลย
มิส ไซเลนฮิลอะ
อืมใส่ได้นิว อย่างไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มันอะไรแมลงอะไรวะ
ออกมาแล้ว
เดี๋ยวแล้วเราจะขึ้นไปไงวะ
บันไดบันไดอยู่นี่นี่นี่ตรงผม
หากลับตามสัญชาตญาณเลยปะเนี่ย
คงต้องงั้นอ่ะ
พี่บูมอยู่ไหนพี่
เฮ้ยบันไดอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงผมพี่เดินตามเสียงมา
เดี๋ยวละตรงนี้ปะ
ใช่ละผมได้ยินเสียงพี่แล้วอะ
โอเค
ฮัลโหล
เฮ้ยเสียงใครวะเสียงแทนร้องอ้าเมื่อกี้
แทน แทนมันตายแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรพี่
อ้าวแล้วแทน
เสียงร้องอ้า
เออเมื่อกี้เสียงมันร้องเลย เมื่อกี้มันแทนร้อง
เออเสียงอ้าเมื่อกี้อะไรวะ
ทางแบบนี้อีกแล้ว ไม่อยากมาทางแบบนี้เลยอยากจะทางที่มันตันตันก่อนอยากจะเจอห้อง ไปทางก่อนไหม ตรงกลาง โอ้ไม่ต่างกันเลย เฮ้ยเจอของ ไอ้นี่มันหมอกแล้วนี่
แต่มันหมอกหน่อยหนึ่งวะ
เฮ้ยหมอกอะไรอะ
ออกออกไหมเดี๋ยวจะไปหมอก
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรวะ
ไปเถอะไม่เดี๋ยวเสียงอะไรร้องไห้วะ
อ๋อเนี่ยใครใครร้องไห้ไม่มี
เอาแล้ว โอ้ย เฮ้ยแล้วไปเข้าไปต่อวะ
ผมกลัวพี่
เวียนเดินกลับเฉยเลย
ผมไม่ยินเสียงร้องไห้ผมไม่เอาอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีเฮ้ย
พี่บูมเป็นไรพี่พี่ได้ยินปะ
อะไรพี่
มันอ่ะเราเราไม่ได้อะไรเลยนะ
มันเราได้เหล็กมาหนึ่งแล้วพี่เราไปทางอื่นพี่ เฮ้ยข้างหน้ามี มีล้อ ได้มาสองชิ้นละ
เฮ้ยสวย
มีอีกมีชิ้นหนึ่งตรงนี้
หมดแล้วทาง
ยังยังยังมีทางขวาอีก ตรงไปแล้วก็ขวา
เดี๋ยวมาวางเลย
ตันเนี่ยพี่แต่เนี้ย
ตันเหรอ ก็หมดแล้ว
ไปทางนั้นเรามันตันเนี่ย
กลับเลย นี่เล่นแบบนี้อันเนี้ย
เอาล่ะ
อันนี้คือเราเล่นแบบมีคุณภาพเดี๋ยวเรา เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไร
อะไรอะไร
ประตูประตูปิด
อ๋อประตู ตกใจ
มันมีอีกทางหนึ่งคือเราต้องไปทางไอเนี่ยไอ ไอไปไปไปเลยก็ได้นะ จริงๆแล้วอะไอทางบันไดหนีไฟอะไปปะ
มองอะไรไม่เห็นเลยวะ
ไปทางอ้าวไม่ไป
ลงได้ลง
ไม่ไปบันไดหนีไฟก่อนเหรอ
เดี๋ยวนะไปดิเดี๋ยวพี่เอาของไปเก็บตาม
งั้นผมต้องไปเก็บไปด้วยกันนะพี่
<laughs>
ตายไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยบอกเลยนะ ถ้ามีตัวอะไรอะ แต่จริงๆถ้าเราไม่คิดมากนี่เราเราเรารอดแล้วเนี่ย
เสียงอะไรวะ
เอาไงไปไหมไม่อยากเดินหมอกเลยว่ะกลางคืนเนี่ยกลัวว่ะ
อืม
ไปเลยก็ได้ปะ
ผมไม่รู้ว่าบนตรงหมอกตอนกลางคืนมันเป็นยังไง
เราได้อีกวันไหมหรือว่า
ได้ได้อีกวันหนึ่งพี่แต่ตอนนี้มันก็พอแล้วพี่จริงๆแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้ว ได้อีกวัน
เก็บไปซื้ออย่างอื่นได้ป่ะพี่
ใช่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีก เอ๊ะเราหายไปไหนคนหนึ่งอ๋อ
อี พี เอาไว้ทำอะไร